สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง control ต่างๆในเกมนี้กัน หลายคนอาจจะยังสงสัยแล้วก็เห็นมาแล้วแหละว่ามันมีทั้ง control ธรรมดา Vertical Control แล้วก็ อยู่ไหนวะ Horizontal Control นะครับแต่ละค่านี่มันต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆกันไปเลยตอนนี้พี่ได้แต่งไว้แล้วแหละเดี๋ยวขอโหลดก่อนนะนี่3กระบอกนะครับค่าต่างๆค่า control นี่จะเท่ากันแต่ต่างกันที่ Vertical Horizontal แล้วก็ Control ธรรมดานะครับมาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่า อันแรกเรามาดู Vertical ก่อนเลย Vertical นี่ย่อมาจากแนวตั้งนะครับก็น่าจะเป็นการลดแนวดีดแนวตั้งอะแนวตั้งนึกออกไหมครับแนวตั้งตรงน่าจะลดแนวนั้น เมื่อเรามาดู detail แล้วปรากฏว่านี่ แบบยังไม่แต่งกับแบบแต่งแบบ Vertical มันจะได้แบบนี้นะครับก็คือ มันจะไม่ดีดขึ้นไปสูงแต่กลายเป็นมันจะดีดออกข้างแทน เป็นอย่างนี้ไป ส่วนอีกกระบอกนึงครับ Horizontal มาดูกันว่าเป็นยังไง Apply แล้วก็มาดูนี่ถามว่าพี่เปลี่ยนตรงไหนพี่เปลี่ยนแค่ปากกระบอกปืนกับด้ามจับนะครับนี่เป็น Horizontal และอันนี้ก็เน้น Horizontal เห็นปะเมื่อเรามาดูแรงดีดกันนะครับผม แรงดีดที่ได้นี่มันจะไม่ออกข้างแล้วครับแต่กลายเป็นบานขึ้นบนแทนทีนี้ <laughs> เอายังไงทีนี้เอาแล้วเราไปดู control ธรรมดากันดีกว่าครับอีกกระบอกหนึ่ง จะต่างยังไงเดี๋ยวดูซิ apply modify นะครับนี่เปลี่ยนแค่ปากกระบอกเห็นไหมเป็น control ล้วนเลย เนี่ย ปรากฏว่าเอ๊ะ มันก้ำกึ่งเว้ยทีเนี้ย มันจะแบบอยู่ระหว่างกลาง vertical กับ horizontal เดี๋ยวพี่จะเอารูปมาเปรียบเทียบกันไปเดี๋ยวเอาเข้า Photoshop แป๊บ โอเคตอนนี้ Photoshop ก็เสร็จแล้วนะครับนี่เปรียบเทียบกันให้เห็น3แบบ3สไตล์เลยเห็นไหมค่า control 3 72นะครับบวก33เท่ากันหมดเลยแต่ต่างกันที่การควบคุมนะครับนะ vertical เนี่ยมันควบคุมแนวตั้งเพราะฉะนั้นแนวตั้งมันควบคุมให้แต่ว่าแนวข้างๆมันไม่ควบคุมนะครับมันเลยดีดออกข้างไปนี่เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นพอมันควบคุม vertical แนวตั้งนะครับตัวคูณจุด63ของ vertical มันจะลดลงไปพอคูณน้อยมันก็จะ เขาเรียกว่าไงอะเบ้ขึ้นบนน้อยนั่นเองประมาณนี้เห็นไหมต่างกันอยู่คูณ 0.38 กับคูณ 0.63 นะครับในทางกลับกันถ้าเราเลือก horizontal นะครับมันก็จะไปคูณนั่นแหละเนี่ยไปคูณ 0.63 ที่ vertical แทนแล้วก็ไปลด horizontal ลงนะครับนี่มันก็เลย ด้านข้างจะไม่กระจายแล้วแต่จะไปกระจายขึ้นบนแทนอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดละทีนี้ที่น่าสนใจคือ control ธรรมดานะครับนี่มันจะเป็นแบบกึ่งกลางนะครับ ก็คือมันจะไปคูณ 0.44 กับคูณ 0.44 คือมันเป็นลดทั้งสองค่าเลยแต่ว่าลดไม่สุด ประมาณนี้แทนนะครับก็เลยได้เป็นค่ากลางๆสำหรับใครที่แบบชอบสายสมดุลประมาณนี้ เอาละครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เลือกใช้ตามสไตล์ของปืนแต่ละท่านได้เลยนะครับใครชอบแนวไหนก็เอาไปแต่งกันดูนะและในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย